สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยพัฒน์ ชัยกรวงศ์ ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกที่ปรึกษาประจำศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับ PRP ก็คือเกล็ดเลือดเข้มข้นครับ ซึ่งนำมาจากเลือดของตัวเราเองเนี่ยเจาะออกมาแล้วก็นำมาปั่นแยก เพื่อที่จะให้สารน้ำนั้นนะมีภาวะเกล็ดเลือดที่เข้มข้นที่สุด แล้วก็นำมาฉีดกลับไปในตำแหน่งที่มีการอักเสบหรือมีการเสื่อม เพื่อทำให้อาการอักเสบนั้นดีขึ้นได้ครับ ใน PRP อะครับมี growth factor อยู่ ลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาเราเกิดบาดแผลหรือมีเลือดออกเนี่ยก็จะมีเกล็ดเลือดเนี่ยเข้ามาที่บริเวณบาดแผลของเรา เพื่อทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือว่าส่วนที่บาดเจ็บไป หลักการนี้จึงถูกนำมาใช้ในการฉีด PRP บริเวณข้อเข่าครับ โดยใน PRP เนี่ยจะมี growth factor ที่ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและลดการอักเสบ เวลาที่เรามีภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเราก็จะมีเข่าอักเสบ แล้วก็จะมีกระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยที่สึกไป PRP ก็จะช่วยซ่อมแซมแล้วก็ลดอักเสบในจุดนี้ครับ PRP เนี่ยเป็นเหมือนธรรมชาติบำบัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นภาวะเข่าเสื่อมที่ไม่รุนแรงครับระยะต้นระยะกลางเนี่ยสามารถฉีด PRP ได้ อีกทั้งในกลุ่มคนไข้ที่อายุน้อยๆ ที่ยังไม่อยากผ่าตัดก็สามารถฉีด PRP ได้ อีกอันนึงก็คือเป็นกลุ่มคนไข้ที่มีการบาดเจ็บ โดยเฉพาะการบาดเจ็บบริเวณกระดูกอ่อนผิวข้อก็สามารถใช้ PRP ฉีดบริเวณเข่าเพื่อทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อดีขึ้นได้ครับ PRP เป็นสารที่มาจากธรรมชาติครับ เป็นการใช้เลือดของตัวเองเอามาสกัดเพื่อฉีดกลับเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย PRP เป็นเหมือนธรรมชาติบำบัดนะครับ PRP มีความปลอดภัยสูงครับ ไม่ค่อยแพ้นะครับ โอกาสแพ้เนี่ยยากมาก แล้วก็สามารถฉีดซ้ำได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีผลเสียด้วยครับ การฉีด PRP ก็เหมือนการฉีดยาเข้าเข่าแบบอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้เข็มฉีดเข้าไปที่บริเวณข้อเข่าก็จะมีโอกาสที่จะเกิดการช้ำได้ครับ มีเลือดออกได้บ้างครับ ซึ่งอาการพวกนี้รอยช้ำพวกนี้ก็จะหายไปได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ครับ ซึ่งการฉีด PRP เนี่ยจะต้องมีการเจาะเลือดออกมา โดยใช้แต่ละครั้งเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซี ก็เรียกว่าเป็นการเสียเลือดเหมือนกัน แต่เป็นการเสียเลือดในปริมาณที่น้อย เพราะฉะนั้นจึงแนะนำคนไข้ที่อยากจะฉีด PRP ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอก่อนการเจาะเลือดด้วยครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะฉีด PRP เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้ง โดยห่างกันประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ครับ จากการศึกษาเนี่ยพบว่าหลังฉีด PRP ประมาณ สาม เดือนขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มเห็นผลเรื่องของคะแนนความเจ็บปวด คะแนนการทำงานของข้อเข่าจะดีขึ้นนะครับ จนไปถึงประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลังฉีด PRP สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับ สามารถเดินเหินทั่วไปทำงานทั่วไปเบาๆได้อย่างปกติเลย แต่แนะนำอย่างหนึ่งครับก็คือระมัดระวังเรื่องของการออกกำลังกายครับ โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนักต่อข้อเข่าเนี่ยให้งดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็บริเวณหัวเข็มที่มีเป็นรอยแผลที่บริเวณเข่าครับ ก็ระมัดระวังเรื่องของความสะอาดครับ ในช่วงแรกประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเช่นกัน นอกจากนั้นเนี่ยหลังฉีดก็แนะนำเพิ่มเติมก็คือเป็นการประคบเย็นที่บริเวณเข่าในช่วง สอง วันแรกก็จะช่วยทำให้อาการปวดเข่าหายเร็วขึ้นด้วยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจว่า PRP เนี่ยเหมาะกับตัวท่านเองหรือว่าคนที่ท่านรักหรือไม่นะครับ ก็สามารถมาสอบถามข้อมูลได้ที่ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาล Thainakarin ได้ทุกวันเลยนะครับ สวัสดีครับ